อ่ะ มาต่อ อี พี สองครับ อยู่ในช่วงวัดคิววัดคิว โอ้โหถ่ายคันนี้ครับคันนี้ดาวเยอะนะ โอ้โหแบบนี้นี่สวยนะ แบบเท่ ขอสักภาพนะครับ ภาพนิ่งโบนัส โอ้ เฮ้ย หลบหน่อยรถกำลังถอย ไปถอยแล้วครับถอย แม่ลีลาเอวอ่อนครับรอบนี้ อ่า อ่าถอยถอยครับถอย จางหน้าเป็นดีสโตนนะครับ ทรัพย์ศุภชัยนะอย่าลืมไปดู ทรัพย์ศุภชัย โอ้ลั่นไปหมด YouTube ก็มีนะ YouTube ชื่อเดียวกันเลย ส่วนใหญ่นี่ลง YouTube ชื่อเดียวกันเลย YouTube นี่ให้ดูชัดๆครับชัดๆ คอมพัสเซลข้างหน้าคอมพัสเซลครับอู้ถือว่า วิ่งนี้ใช้ได้นานเนาะ ยางยี่ห้อดีๆไปครับผมคอมพาเซลเนี่ย
ก็ใช้ได้อยู่ครับ
ได้อันนี้ได้กี่ปีครับอย่างเงี้ย ถ้าวิ่งทุกวันไม่ได้ถึงปี
ไม่ถึง
<laughs>
มันมันใช้ดีนะแต่ว่า ผมว่ามันนิ่มไปนิดนึง
มันนิ่มไปนิดนึง
ใช่
แต่มันไม่ร่อนนะ ผมเห็น
มันไม่มันไม่ร่อน
ไม่ไม่เหมือนยางจีนไอ้ยี่ห้อยี่ห้อนั้นมัน
ที่รถจีนแหละแต่มัน มันมันคนละแบบแต่มันนิ่มไป
อ๋อ อ๋อ คอมพาเซล นี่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 เข้าไปดูนี่ อันนี้รถผมรถผม โอ้คุณดูสี่ล้านอ่ะ นี่ไปถามผู้ใช้งานจริงนะ อ่าคอมพาเซล สี่พันสี่ หรือ สี่พันสอง เนี่ยนะถ้าซื้อถูกถ้าซื้อเยอะนะถูกกว่านี้อีกนะ เอ่อที่ที่ผม เดี๋ยวเราจะเอาลองไปวิ่งอ้อยดูนะตรงเนี้ย โอ้โหลั่นไปหมด เออเขาจะคัดเจาะคัดตรงคัดซีอะไรมาเต็มไปหมดเลยนะ แต่ดีอย่างหนึ่งที่ว่าเราไม่ต้องไปเจาะอะไรเพิ่มเนาะคัดตรงคัดซีเทียมไม่ต้องเชื่อมเหมือนสมัยแต่ก่อนต้องไปหาอะไรใส่ อันนี้เราก็ทำปุ่มทำปุ่มเข้ามาได้เลย ตู่งงครับตู่พี่ตู่พี่ตู่เรียกพี่แล้วกันอายุยี่สิบแปดปี <laughs> รุ่นพี่เรารุ่นพี่เรา นี่ครับ ดูจังหวะถอยครับ ให้ดูกันเสียบสดๆเลยนะ ตั้ม ดูเสียบสดๆเลย ตั้มแน่นี่ อยู่ครับอยู่ลำโพงชั้นเดียวนะ เค ที เค ดูคันนี้ต่อครับ โอ้คอมมาเซลทั้งนั้นเลยนะท่านผู้ชมมีคอมคูดไลท์ อันนี้ก็เป็นคอมมาเซล วิ่งไกลไหมครับเนี่ย
เออ ก่อนถึงพังงา
อ๋อ
ข้ามไป
ข้ามสารสินไปครับ
ใช่ข้ามสารสินไป ไม่ไกลเท่าไหร่
อ๋อ มาอีกไหมครับเนี่ย
ไป
มาอีกนะ โอ้วันละสามเนาะ โอ้โอ้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เช็คเช็ค โอ้คันนี้หล่อสุดแล้วนะ โอ้ลั่น โอ้กระเตินเฮบกระเตินเฮบ โอ้ไม่มีที่พักพิงเลยผม ขอใส่ตัวลูกเขาแล้วกัน โอ้นี่สามมิตร ปีห้าห้า มา ดูจังหวะ เราวันนี้ก็น่าจะพอแค่คลิปนี้แหละครับ โอ้หล่อจริงครับ ฮีโน่ วิกเตอร์วิกเตอร์คณะเขาว่า โอ้ร้อนครับ ร้อนโหดตัวนะครับ โอ้ยลั่น ลั่นขนาด อันนี้เป็นลำโพงสองชั้นนะ โอ้ร้อนนะวะ สุดยอดทางพราน บ้านเราว่าสุดยอด ครับเดี๋ยวเราต้องลากันไปคลิปนี้เนาะ ไว้จะเจอกันคลิปหน้านะครับ คอมพาซิล เดี๋ยวปีนี้ลองลองลองสักสี่เส้นดูเนาะ คอมมาเซลหมดเลยเนี่ยมีกูดไลท์คู่กลางเดียว ดูจังหวะถอยครับ ก็โอ้พอดีเปี้ยสวัสดีครับ